สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผักกาดดองผัดไข่ใส่หมูสับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมผักกาดดองชนิดเผ็ดหวานกันก่อนนะคะ น้ำหนักรวมน้ำรวมเนื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมค่ะ เราจะใช้น้ำด้วยนะคะ ให้เราเทน้ำใส่ถ้วยค่ะ จากนั้นเราก็นำผักกาดดองออกมาค่ะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมผัดกันได้เลยค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดกระเทียมให้พอหอม จากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไป หนึ่งร้อย กรัม ผัดหมูสับให้สุกค่ะ พอหมูสับสุกดีแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป สอง ฟอง ผัดให้พอสุกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ และซอสเห็ดหอมอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณ สอง นาทีค่ะ ผัดให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็จัดใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผักกาดดองผัดไข่ วิธีทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ